อ่า สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุนทรนะครับ วันนี้เรากลับมากับรายการที่มีชื่อว่าสนกระแสเป็นรายการที่ผมจะมาดูรายการที่มันเป็นกระแสแหละนะพอดีว่าไปเจอคลิปหนึ่งนะเกี่ยวกับการอะไรเขาเรียกอะไร <laughs> สื่อวิญญาณเหรอเรียกว่าอะไรการลองของเหรอมันมีคนหนึ่งที่แบบว่าสามารถใช้แบบใช้ลิ้นสัมผัสวิญญาณได้นะใครเคยดูบ้างในรายการที่มีชื่อว่าถกไม่เถียงถกไม่เถียงวันนี้เราจะมาดูคลิปนั้นนะนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคลิปนั้นนะแล้วก็จะมา <laughs> มาดูนั่นแหละเออ น่าสนใจดีนะ ฮาดีอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน โอเคตอนนี้อยู่กับ รายการถกไม่เถียงนะ ดูจากหน้า <laughs> ไข่วะเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกันเลย
โอเค
โอเคครับ
โอเคแล้วนะ
จะให้ผมพิสูจน์ว่าคนไหนเคยโดนผีเข้าใช่ไหม
ใช่มีหนึ่งในสามนี่แหละ
ครับ
คุณต้องลุกไปตรงนั้นไหม
ต้องลุก
อ่ะโอเคงั้นหมอก๊อฟหมอก๊อฟหมอปลา
ได้มีหมอปลาด้วย
ช่วยสังเกตด้วยนะครับจริงๆหมอก๊อฟเนี่ย
อือฮึ
หมอก๊อฟอาจจะดูจากท่าทาง
ผมยังไม่ได้ดูนะ
นะลองเดาดูเหมือนกันนะครับว่าใครยังไงนะครับ
ครับ ครับ
เชิญครับเดี๋ยวผมยืนสังเกตการณ์ตรงนี้อ่ะ อ่านี่แลบลิ้นแล้วนะเนี่ยลิ้นออกมาแล้วนะ
อันนี้คือ การสัมผัสของเขาใช่ไหมคือแบบมึงต้องแลบลิ้นนะ แล้วไงคือ มันจะมีรสชาติของอันนี้เหรอมันจะมีรสชาติของวิญญาณเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยวลองดูดิ
อันนี้ตัวสั่นก็สั่นแบบ
ยังไม่ต้องบอกนะคุณพิสูจน์ไปก่อนนะ
อ่ายังไม่บอกไม่บอกครับ อันนี้สั่นแบบสั่นแบบติดหนี้ติดสินมากครับอันนี้ อ่าดูแล้วท่า
จะไงวะ
ทางแล้วสั่นแบบติดหนี้ติดสินครับ
โทษนะเวลาคุณสัมผัสนี่เฟซชิลมัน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 กันเราไหมหรือว่ามันเป็นอุปสรรคไหม
อืม ก็ ก็ก็ถามว่ากันไหม
ได้ใช่ไหม
ก็มันก็กันโควิดอยู่ครับ
มันได้ใช่ไหม โอเคโอเค
กัน
โอ้ <laughs> เออมันก็กันโควิดไงใส่เฟซชิล ก็ถูกไงก็ไม่ได้อะไรไงก็ถูกใส่เฟซชิลก็คือกันโควิดไง แต่คือพิธีกรเขาถามว่ามันกันการสัมผัสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นหนี้เออกินได้เท่าไหร่ก็ น้อยๆหน่อยไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินมากมายเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปิดตัวเข้าหากล้องนิดนึงนะฮะอ่ะมายืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะ
ครับ ครับ โอเคครับ
คนที่สองไง
อ่าคนที่สองนี่ก็เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนที่สามก่อน
อ้าว อะไรอะไรของเขา
นี่นะฮะ
อืม
คนที่สาม
อืม คนนี้ไม่ค่อยคิดมากเออคนนี้เออดูลักษณะท่าทางแล้ว อืมคนนี้ไม่อืมดู ดูลายมือเลยครับ
อ่าดูลายมือด้วย
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าของเขา ดู
สาม
คนนี้ไม่ค่อยคิดมากเออคนนี้เออดูลักษณะท่าทางแล้ว
<laughs>
อืมคนนี้ไม่
ทำไมในหัวกูมันมีแบบภาพดีวะคือแบบมันไม่ใช่การสัมผัสวิญญาณนะแต่มันคือแบบ
อืมดู
เหมือนจะหาเหยื่อไปกินในน้ำอะไร
ดูลายมือเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไป ไม่ได้ดูมีดูลายมือด้วยเหรอ
ดูลายมือด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีดูลายมือด้วยเหรอ
โอ้ดูดูโอ้คนนี้ไม่คนนี้ไม่
อ่าคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
อะไร
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลุดเฟรมไปแล้วมึงเล่นใหญ่กันไปเลย
คนนี้ครับเนี่ยนะเนี่ยครับใครเข้าเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเนี่ยครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูหมอปลา เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่อ่ามาคนที่สอง
อ่าคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
คนนี้ครับเนี่ยนะ
เอาละ
เนี่ยครับใครเข้าเนี่ย
เดี๋ยวได้ได้
คนเนี้ยคนเนี้ย
แล้วทำไมตอนที่แบบมันเดินผ่านตอนแรกมันไม่ขนาดนี้วะ คืออะไร นะหรอหรืออาจจะยังไม่สัมผัสไงอันนี้คือแบบสัมผัสแลบลิ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้ครับเนี่ยเคยผีเข้า
ชัวชัวร์เปล่า
ใช่ครับใช่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงตอนเนี้ยลิ้นชาเหรอ
ใช่แล้ว ลิ้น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 สักสากครับลิ้นชาชา
ในสักสัก
ลิ้นชาครับชาทั้งลิ้นเลยครับเนี่ยคนนี้ครับ
หมอปลา
มึงไม่แปรงฟันกูว่านะ มีทางเดียวคือมึงไม่แปรงฟัน อ่าลองดูดิหมอปลาพูดไปไง
ยืนยันหน่อยทางนี้เขาบอกว่าใช่หมอปลายืนยันหน่อย
ผมก็ว่าน่าจะใช่พี่อ่ะพี่ลองให้พี่ก็ถอดพระดูเผื่อเขาเกิดอาการพี่ลองถอดดู
อ่าฮะอ่าพิสูจน์กันไป
เดี๋ยวก่อนถอดพระไงหมายถึงว่าให้เขา
ถอดเพลงถอดพระในคอ
มีมีพระป่ะมีพระอยู่ป่ะ มีพระอยู่นะฮะอ่ะ
ต้องให้เขาถอดเองไหม
อ่าฮะถอดแล้วนะตอนนี้
ตรงนี้หน้าที่หมอปลาครับ
นี่นี่เขาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอปลายังไง
เขารู้สึกไงบ้างพี่หมอปลา เนี่ยเขาเหมือนอาการเป็นไงพี่
มาแล้วมาแล้ว อาการมาแล้ว
อ้าวอ้าว
หนาวเหรอ
อ่ะพี่ลองพาพี่ไปเจรจา
เอาใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยได้ไหม
ต้อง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 พูดกับเขาก่อนไหมพี่
เดี๋ยวใส่ไป เดี๋ยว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 ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
พี่แล้วพี่ลองเจรจาเขาอ่ะพี่
เอา เอาพี่ทิม
ตอนตอนตอนคุณคุณลองคุยกับเขาเลยคุณคุณคุณคุยกับเขาเลย
มีสื่อ คุณคุณเอาเอาพระออกมาก่อนเลย
ต้องการอะไรครับ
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 เอามาแล้วผีมาแล้ว
หมอปลา
คุณลองเจรจาเลย
เดี๋ยวคุณคุณอ้าวคุณบอกคุณเชิญวิญญาณได้ไหมอ่ะหรือไง
เอาแล้วคุณแลบลิ้นล่ะ
ไปอยู่ด้วยกันไหม
ไปอยู่ด้วยกันคืออะไร
เขา
อืม
เอาแล้วคุณไม่แลบลิ้นเหรอตอนนี้
เหมือนไป ก็เห็นเห็นอยู่ครับไม่ต้องแลบแล้วครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อคือถ้าถ้าเจอแล้วถ้าแล้วเราจะ
โอ้ย โอ้ยมันอันนี้อันนี้ของแท้ครับไม่ต้องแลบแล้วก็เห็นแล้วครับ
เออมีเหตุมีผลนะเขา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 ใช้ลิ้นคือแบบแค่สัมผัสวิญญาณไงแต่อันนี้คือแบบ มันออกมาแล้วนะไม่ต้องแลบลิ้นก็ได้นะ
อะไรอย่างงี้คุยกับเขาหรือยังไงคุณช่วยเขายังไง
มีเหตุมีผล
เออ
ได้บ้างอะตอนเนี้ย
เออ อันนี้ต้องหน้าที่หมอปลาแล้วครับ
ไม่
เอ้า
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ต้องการให้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สัมผัสไปพอไปสัมผัสมาแล้วแบบมันมีมาแล้วคือแบบ คือยังไงคือต้องอ๋อต้องเอาต้องเอาหมอผีไปด้วยนะว่าเขาอาจจะไม่ใช่แบบหมอผีไงเนี่ยลองดูหมอปลาดิ
ทำบุญไปให้ไหม
คุณคุณคุยกับเขาเสียเขาต้องการอะไร
ต้องการอะไรครับ เออเขาก็ไม่ผมยุ่งอะครับแล้วผมจะทำไงอะ
เอ้าแล้วปกติคุณทำยังไงอะ
เดี๋ยวจะบีบคอผม เออ
ปกติคุณทำยังไงอะ
ไม่ ไม่เหมือนเป็นวิญญาณชั่วร้ายครับเนี่ยวิญญาณชั่วร้ายครับเอาวิญญาณชั่วร้ายครับเนี่ย
หมอปลายังไง
เออผมเคยเจอผมเคยเจอ
ไอ้เหี้ยแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
ต้องมาแล้ว
วิญญาณดีๆไม่
สารแหน่หรือ
ไปเอาพระใส่ของ
เคยเจอแบบนี้ครับ
ขอของ
ใส่พระก่อนมันก็ให้เขาคุยกันก่อนมั้งพี่
หมอปลา โอ้ยโอ้ยเอาทำไงครับผมไม่เคยเจอวิญญาณชั่วร้าย
เหี้ยอะไรดิ
เอา
เอาเร็วคุณใส่ใส่ใส่เขาดิ
เฮ้ยคุณบอก
โอ้
เฮ้ยพี่พี่ระวังหงายหลัง
โอ้ ยผมโอ้นี่วิญญาณชั่วร้ายครับเนี่ยโอ้ยผมเคยเจอจาก
เอาคุณไม่เคยเจอ
อืม จบแล้ว อะไร <laughs> มันคืออะไร คืออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย รายการอะไรนี่แหละประเด็นนะ ถกไม่เถียงนะครับใครอยากลองไปดูก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description ก็ประมาณนี้นะ กับรายการสนกระแสนะครับถ้ามีคลิปอะไรที่แบบเป็นกระแสและน่าสนใจเดี๋ยวก็เอามาดูกันแต่ว่าคลิปนี้ก็คือแบบ อะไรวะเนี่ยลิ้นสื่อวิญญาณ ท้าหมอปลาพิสูจน์ใครของจริง ไม่สนคนด่าเพี้ยน ยันคนคุยกับผีได้เออก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไป นะครับอืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าได้อะไรไปบ้างนะครับก็อาจจะได้มุมปากนิดนึงนะจะได้มุมปากนิดนึงครับก็สำหรับ รายการนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะ แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ